เจ็บครับ
เทศกาลปีใหม่นะครับ ก็เป็นการลดอุบัติเหตุนะครับ ปีนี้นโยบายของตลคือ มอบหมวกนะครับ หมวกอย่างดีเลยนะครับ หมวกอย่างดี นะครับ
มอไซค์เดี๋ยวนั่งปุ๊บ ขับออกไปโชว์เลย ขอโทษนะครับ
ไอ้ โอ้โห เข็นรถมอเตอร์ไซค์สจมาหน่อย นั่นน่ะ
เดี๋ยว รอบท้ายกันเลยไหม
เอามาก่อนเลย
เรียบร้อยก่อน
เอามาก่อน
เอาประกบเก็บ
เอาผ้าใส่
พี่ชวลิตเอามอเตอร์ไซค์มาร่วมด้วยนะครับ
พี่เอา
ครับ
เอาลุงใส่เลยครับ
เดี๋ยวทำท่าจับ
เชิญครับ
หมวกแบบนี้นี่ถ้ามันใส่แล้วมันสูง
เชิญครับ
เดี๋ยวลอง
สวัสดีครับ มันมีมอไซค์ไหม เอ้ยมานี่มานี่มานี่ มาใส่เลยใส่เลย เดี๋ยวใส่เลยใส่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 เลย สปติด
สายมันพับเข้าไปข้างในครับถอดออกมาก่อน
เดี๋ยวเชิญผู้ได้หมวกมา